แม่มากินใช่ไหมเนาะอาจารย์ไปเจาะนึ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ยังไงตะตามไปนั่ง
โน่
คนบ้า
กันนะ
ไปจุดจุด
เอ็มอายุคนใจมากี่
เบ่งหัวจะว่าเอสเบอร์โบไปจืดล่ะ ระบบบ้านอยู่หรือ
มันมีแต่ไม้ตัวไหน
จะเรียนเราตะยิงมา
งวดโยนไว้ไปจืดอ่ะไปเละโยนไว้ แต่ว่าเกินเด้อ โมกว่า
มันต้องรู้จุลา
จะไปเละ
อ่าช่วยสิ
ที่เราทำมองของงอยปะ
เอาของหัวเดี๋ยวไปใส่มันเนาะ มันอ่อนไปหัว ยิ้มด้วยบุญหัว
อะไรมันยึดอะไรสัตว์
อืม
ว่าเกินบอกหัวเนี่ย
อืมเกินละเปิ้ลละปีนปีนนะ
ติดเนาะไปแบบว่า
อืม ดู
ไปเพิ่มตูด
ให้ดูรู้เลยดู
เป็นผู้ทางนี้
มันมอง เรา ง่ายง่าย ไปนะ ดูสิบตัวเลยไปนะ
ตอนชอบอุปกรณ์จอ คุยเด้อ อันมองอย่าหมอบรีดบึ้มให้ฉัน
อืม
ช่วยตามเยอะตัว ช่วยไปกันในก้มมาที่เลย
เดี๋ยวไป
ดูบนแล้วก็ดี จะพาไปดู
อืม นะเอาไหม
เอาบุญนะ มีโจกดโคกเว้ย ฮะ อะไรบึกกระแสง เอากี่เลยประสาทเลยมันเท่เลยมันเพลงในศาสตร์เลย จุ่มม่วง ดื้อบืน มันไปรูต้มเลย เสียทะเลบาตอน
ที่ยังเตรียมพวงแต่เราซัดเด้
กุมตราเม็ด
เกินกลตระเมทำเป็นพติยะ วิศวะมาช่วยงาน มารอกินแต่กาแฟแล้วก็ไป
นะวิขีดเส้นนี้
ปั๊บเด็กบองอยู่ตรง
ฮะ
ไปยงไปแล้ว
ก็นั่นนะคืออีกนะ
ไปเฮืองสูตรอัน
มองล่ะ ก็สั่งมองขนาดเรา รำบุญก็ดู
เดี๋ยวดึงตัวเลย
ก็ไม่เยอะแปดป่ะนะ ป่ะนะแปดป่ะนะ มันมักปิดนะ
ยง
จึงยายยังทักยุ่งนะ
เบะดูมากมาเยมอนเบะกันนะ
อืมเบะเกอบ่อยเรา
บ่อยสุดๆน่าจะปะเหมาะปะองค์บอย
โอ้ไม่มักบ่อย
นางเยมอนเธอเปิดเหมาะนางก็เธอเออเร็วดูกำลังจะนอนแหนมือประดังองค์บอยเต็ก บอยเหมาะ
อยู่หมดดังเอ้ย
มือประดังเฮ้ย เยมอนนี่กี่เด้ เบนไม่ต้องเธอโหมให้ บุกี้จะปะมะ
เมื่อดังเอ้ยแบรัวตาเท่า
แหน่ <laughs>
ส่งเงียบงิมดูกาแฟ
จะได้เกะขยะ ตู้ขยะ
เว้ยง่ายกันละ
วิศวะนี่มันจอมปัญหาเอากาแฟให้กิน กาแฟเย็น กินกาแฟร้อนแล้วจะกินกาแฟเย็น กินหมดถุงแล้วบอกไม่อร่อย พอเอาไปพูด พอพาไปศรีธัญญาขอนแก่น ไปไหม ไปหรือเปล่า
อืม
จะโทรให้เขามารับนี่
ยืนเราก็บูประเมินอะไรนะ
มื่นไปละมื่นเถอะมาไม่มีบัตรคนจน
แพ้อะไรปะตะนะเว้ย
เขาเปิดปีหน้า
อืม
วิศวะว่าว่า จะได้เงินหมื่นมาจากไหนตัวเองไม่มีบัตรคนจน บัตรสวัสดิการ ปะน่ะไปเจอก้มนี่กินนะ โอเคคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องคนบ้าเห็ดด้วยนะคะสวัสดีค่ะ